เธอนั่นเองอยากให้ลองดู เรื่องกัน คือการกระทำของเธอ
เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวตอนที่150ทำบุญเรียกแฟนคืน โดยดังตฤณ
อาจดูลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมที่ทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลมันคือกัน
ถาม แฟนเคยชวนให้มั่นใจว่าเราเป็นคู่แท้แต่ปางก่อนพูดอย่างโน้นอย่างนี้จนกระทั่งปักใจเชื่อตามกันและยอมให้เขาทุกอย่างแต่ในที่สุดหลังจากคบกันมาระยะหนึ่งเขาก็จะขอแยกจากไป รักเขามากอยากได้เป็นคู่ชีวิตจริงๆจะมีวิธีทำบุญแบบใดไปดลใจให้เขากลับมาหาเราได้ไหม ผมว่าทำบุญอธิษฐานขอให้ตาสว่างเถอะครับ เวลาโดนความพิศวาสครอบงำเราจะนึกว่าเนี่ยแหละใช่ที่สุดรักเขาไม่มีทางถอน ฉะนั้นความลุ่มหลงพิศวาสจึงเปรียบเหมือนเมฆหมอกมืดมัวทำให้เราไม่สามารถเห็นถนัดว่าเขาดีเลวอย่างไร ต่อเมื่อมีแสงสว่างฉายสาดมาชำแรกเมฆหมอกจึงสลายตัวไป เปิดให้เห็นทัศนวิสัยปกติ ซึ่งคุณอาจรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งอย่างสิ้นเชิง ที่สุดแล้วเขาคือคนแปลกหน้าคนหนึ่ง ดีตรงไหนเลวประมาณใด คุ้มหรือไม่คุ้มกับการเสียเวลาลงทุนลงแรงให้ หากทำบุญแล้วคิดอยากให้เขากลับมาก็เหมือนใช้บุญแทนเสน่ยาแฝด อันนั้นแหละจะยิ่งผูกจิตของคุณให้แนบกับความหลงอย่างแน่นหนา ในที่สุดจะแก้ยากเข้าไปอีกครับเพราะบุญเปรียบเหมือนยาหรืออาหารบำรุงกำลัง คุณกินเข้าไปก็เพิ่มเรี่ยวแรงทุกครั้ง แต่หากตั้งเข็มไว้ผิดแทนที่จะใช้กำลังวังชาหาทางออกจากป่า กลับวิ่งหลงเข้าป่ารก คุณก็จะพบความทึบตันหนักขึ้นเรื่อยๆคราวนี้พอหมดกำลังงานจากยาอาหารก็จอดสนิทเลยครับกระดุกกระดิกออกจากป่าไม่ไหวแน่แล้ว เรื่องภพชาติเนี่ยนะครับ พอเราโดนใครกล่อมแล้วยอมร่วมสะกดจิตตัวเองไปกับเขา เฝ้าบอกตัวเองย้ำๆอยู่ทุกวันว่าเราเป็นคู่แท้เป็นเนื้อคู่เป็นคู่บุญที่ร่วมกันมา หอบหิ้วกันมานับชาติไม่ถ้วน ในที่สุดจะเกิดพลังโมหะ บีบให้ปักใจเชื่อตามนั้นเป็นจริงเป็นจัง แล้วคนเราพอหลงยึดหลงเชื่อด้วยอำนาจความพิศวาส ก็ยากมากที่จะปล่อยวางลงด้วยอำนาจปัญญา การจะเชื่อว่าใครเป็นคู่ของเราจริงๆหรือเปล่าก็น่าจะถามตัวเองได้ครับว่าโดยรวมทั้งหมดการคบหากันระหว่างเรากับเขาเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ และที่สำคัญคือ คบแล้วชวนกันมีจิตเป็นบุญหรือเป็นบาปโดยมาก เพราะถ้าเคยร่วมบุญกันมาจริงบุญเก่าย่อมนำคู่บุญมาต่อยอดความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่เพื่อให้ฝ่ายหนึ่งแหนงนายและอีกฝ่ายหนึ่งทนทุกข์อยู่อย่างเดียวดาย หากอยู่กับเขาเพื่อเป็นสุขในเชิงกามแป๊บๆแล้วโดนเบื่อไม่เกิดความเจริญก้าวหน้าอันเป็นบุญกุศลไม่มีความสว่างทางจิตเอาเลย ก็ขอให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาไม่ใช่คู่บุญหรอกครับ แค่เป็นคู่เวรที่ตามมาเอาคืนมากกว่า การถามว่าใช่เนื้อคู่หรือไม่นั้นรังแต่จะทำให้สับสนและไม่ยอมรับความจริง ประสบการณ์เรื่องนี้น่าจะชวนให้คุณเห็นเสียทีครับว่าปุถุชนคนหนึ่งพูดอะไรอย่างที่ใจอยาก ไม่ได้พูดอย่างที่ใจรู้ ตอนเขาอยากได้เราเขาก็บอกว่าคงเคยร่วมพนมมือต่อหน้าเจดีย์ทองอธิษฐานขอเป็นคู่ชีวิตร่วมกันไปทุกภพทุกชาติ แต่ตอนโกรธกันหรือเวลาเขาอยากจากไป ก็อาจหาว่าเราเคยจงเกลียดจงชังสาปแช่งและขอผูกเวรกันต่อหน้าจอมปลวก ขอจองล้างจองผลาญเป็นคู่อาฆาตไปชั่วกัปชั่วกัลป์ นี่แหละอำนาจความไม่รู้ของมนุษย์ผลักดันให้พูดอย่างไรก็ได้ทั้งนั้น ความเชื่อเรื่องผูกใจข้ามภพข้ามชาติกลายเป็นเพียงเครื่องมือสนองราคะหรือโทสะเป็นคราวๆเท่านั้น ภพชาติและกรรมสัมพันธ์ถึงได้เป็นเรื่องเพ้อฝัน เห็นจริงเห็นเท็จคละกันมั่วไปหมด สำหรับการทำบุญเพื่อให้ตาสว่าง ผมขอแนะแนวทางง่ายๆไม่ต้องเสียเงินเสียทอง คุณแค่ไปนั่งหน้าพระปฏิมาที่ไหนสักแห่งในบ้านหรือที่วัดก็ได้ พนมมือและคิดในใจ หรือเอ่ยปากเปล่งเสียงชัดถ้อยชัดคำ อ้างความจริงอันประเสริฐเช่น พระพุทธเจ้าทำลายความหลงผิดได้เด็ดขาดแล้ว ทรงเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมด้วยความเลื่อมใส และขออำนาจความเลื่อมใสนี้จงเป็นแสงสว่างทำให้ข้าพระพุทธเจ้าตาสว่างในทุกเรื่องที่ยังหลงผิดมัวเมาอยู่ด้วยเถิด เอาประมาณนี้หรือจำคำสำคัญสำคัญด้วยความเข้าใจไว้ก็พอครับ นั่นคือพระพุทธเจ้าไม่ทรงหลงผิดแล้ว เมื่อเราเลื่อมใสในท่าน ก็ย่อมเกิดโสมนัสขึ้นมาปรุงแต่งจิตเป็นมหากุศลชั่วขณะหนึ่ง มหากุศลจิตมีความสามารถซึมซับพลังของผู้ที่คุณศรัทธา หมายความว่าเมื่อคุณศรัทธาพระปัญญาของพระพุทธเจ้าก็เท่ากับได้ส่วนแห่งแสงปัญญาของท่านมาฟรีๆยิ่งถ้าอธิษฐานแบบจำเพาะเจาะจงสำทับลงไป ว่าขอให้เลิกหลงเลิกงมงายอะไรผิดๆในที่สุดก็ต้องได้ผลตามแรงอธิษฐาน พระพุทธคุณเป็นของไม่มีโทษตื่นเช้าและก่อนนอนลองทำบุญตามวิธีที่ผมว่านี้ ขอรับรองผลภายใน3 วัน 7 วันครับ อย่างช้าวันที่7ความงมงายในรักจะคลายฤทธิ์หรือถึงขั้นหมดพิษสงลงสนิท คุณจะตื่นเช้าขึ้นมาด้วยจิตใจที่โปร่งโล่งหูตาสว่างและถามตัวเองว่าที่ผ่านมา ทำไมต้องไปมัวหลงเขาไม่เลิก คำตอบก็คือเพราะอำนาจมนต์ดำแห่งความพิศวาสเสื่อมลงแล้ว ปล่อยให้ใจของคุณเป็นอิสระแล้ว
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจะ ไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง